สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีการอัปเกรดระบบปฏิบัติการ Android ก็มักจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นในเรื่องของตัวอักษรที่เรียงตามภาษาอังกฤษ โดยเริ่มจาก Android รุ่น Cupcake Donut Eclair Froyo Gingerbread Honeycomb Ice Cream Sandwich Jelly Bean Kit Kat และล่าสุดก็เป็น Lollipop นั่นเอง แต่ปีนี้ก็น่าจะมีเวอร์ชั่นใหม่ที่เป็นตัวเบต้าหรือเรียกว่า Android M ซึ่งก็น่าจะเป็นชื่อรุ่นถัดไปของระบบปฏิบัติการ หลายคนก็คงคาดเดาไว้แล้วนะคะว่าน่าจะเป็น Android Milkshake แต่ก็ยังไม่แน่ชัดจนกว่าจะมีแถลงการออกมาจาก Google ล่าสุดแหล่งข่าวออกมาระบุแล้วค่ะว่า Android M จะเป็นเพียง Android 5.2 เท่านั้น ไม่ใช่เวอร์ชัน 6.0 แต่อย่างใด โดยหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า Android M จะเป็นเพียงรหัส Android 5.2 นั่นก็คือไอคอนนาฬิกาที่อยู่บนหน้าจอในโหมดสาธิตของระบบปฏิบัติการ ซึ่งในอดีต Google จะใช้วิธีนี้เป็นการเกริ่นถึงหมายเลขรุ่นว่า Android M จะเป็นเพียง Android 5.2 เมื่อมีการเปิดตัว แต่ก็น่าเสียดายนะคะว่าที่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่า M ย่อมาจากอะไรกันแน่ แต่ตัวทีมงานเองก็คิดว่าน่าจะเป็น Android Mochi หรือเปล่า อันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ